ฝีมือของ ชาวบ้านเรานะคะฝีมือของคนแก่คนเฒ่าชาวบ้านเรามาดูนะคะดูพร้อมกันค่ะ เอามาแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแต่ว่าเราจะมาตั้งชมความงาม ความงามของฝีมือ ประโยชน์อันนี้เราก็จะเอาข้าวนี้ใส่กล่องใหญ่อย่างนี้นะคะรวม รวมไว้ในนี้ แต่อันนี้เราเป็นครอบครัวเล็กคลิปนี้ก็ขอจบไว้ตรง ที่กล่องข้าวกล่องข้าวใหญ่สวยงามนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชม ฝีมือของชาวบ้านของคนชาวบ้านคนแก่คนเฒ่าทำนะคะนี่ นะคะ เป็นอะไรที่งดงาม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ๋า แม่เสงี่ยมจะ พาดูอะไรนะคะ นะคะ แต่เป็น กระติบข้าวบิ๊กเลยค่ะเนี่ยบิ๊กเลยนะคะนี่บิ๊กเลยดูสิคะท่านผู้ชมจ๋าสารผู้ที่ทำ อ่าเราก็เลยเห็นประโยชน์นะคะ เห็นประโยชน์ตรงนี้ว่าหนึ่งเราได้อุดหนุน เราได้ก็ควรที่จะสนับสนุนนะคะ เป็นกล่องข้าวใหญ่นะคะ เนี่ยกล่องข้าวใหญ่สวยงามเลยทีเดียว สวยงามเลยทีเดียว อ่า เรารักษาไว้ให้คนรุ่นหลังดูให้เด็กๆรุ่นหลังดูเนาะลูกนะนะคะ แต่เป็น กระติบข้าวบิ๊กเลยค่ะเนี่ยบิ๊กเลยนะคะนี่บิ๊กเลยดูสิคะท่านผู้ชมจ๋า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ๋า แม่เสงี่ยมจะ พาดูอะไรนะคะ เราก็จะเอาข้าวนี้ใส่กล่องใหญ่อย่างนี้นะคะรวม รวมไว้ในนี้ แต่อันนี้เราเป็นครอบครัวเล็กตะกร้าบ้าง แล้วก็ทำ หวดเนาะค่ะเนาะทำหวดนึ่งข้าวอะไร เนี่ยของจักสานก็เรียกว่าของจักเอามาแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแต่ว่าเราจะมาตั้งชมความงาม ความงามของฝีมือ ประโยชน์อันเวลาเราไปไหน เวลาเราไปไหนนี่เราก็จะได้ถือสะพายไปอย่างเรานะคะเราได้อุดหนุนกล่องข้าวไว้แล้วก็ได้เก็บไว้ดูนี้เลยนะคะกล่องข้าวใหญ่ใช้ประโยชน์ได้มากมายถ้าเรามี กิจกรรม กิจกรรมคนเยอะๆมีงานมีอะไรนี่นะคะไอ้นี่อาจจะไม่เจอแล้วนะคะเนี่ย เราเห็น เราเห็นคนเขาทำแล้วนี่ก็อยากจะ อ่านอกบ้านไม่ไหวแล้วเนาะ อ่ามีฝีมือกันแล้วก็ทำ กองข้าวบ้างทำอ่า อะไรตะกร้าเวลาเราไปไหน เวลาเราไปไหนนี่เราก็จะได้ถือสะพายไปอย่างฝีมือของ ชาวบ้านเรานะคะฝีมือของคนแก่คนเฒ่าชาวบ้านเรามาดูนะคะดูพร้อมกันค่ะ แต่ที่ให้ดูนี้ ไม่ใช่กระติบข้าวธรรมดามากๆเลย ถ้าเรียกว่ากล่องข้าวก็เป็นกล่องข้าวใหญ่กล่องข้าวใหญ่นะคะ กล่องข้าวใหญ่อันนี้ คนแก่คนเฒ่า แถวบ้านชนบทนี่นะคะ คนแก่คนเฒ่านะคะจะทำ จะทำกันเพราะว่าไปทำงานหนักนี้เราได้ เราได้ความงาม ของกระติบคลิปนี้ก็ขอจบไว้ตรง ที่กล่องข้าวกล่องข้าวใหญ่สวยงามนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมหนึ่งเราก็ อยากอุดหนุนนะคะเนาะอุดหนุน อยากอุดหนุนว่า อ่า คนทำได้ขนาดนี้แล้วเราค่ะ ประโยชน์ก็มีทั้งได้ อ่าอุดหนุนนะคะเนาะแล้วก็ได้ความงามของการจักสานไว้ค่ะ รักษาเขาเรียกว่ารักษาของเก่าไว้ สมัยใหม่นี่อาจจะไม่เจอแล้วนะคะเนี่ย อ่าเราเห็น เราเห็นคนเขาทำแล้วนี่ก็อยากจะ ไหนนี่อาจจะไม่เจอแล้วนะคะเนี่ย อ่าเราเห็น เราเห็นคนเขาทำแล้วนี่ก็อยากจะ เวลาเราไปไหน เวลาเราไปไหนนี่เราก็จะได้ถือสะพายไปอย่างไหนนี่อาจจะไม่เจอแล้วนะคะเนี่ย อ่าเราเห็น เราเห็นคนเขาทำแล้วนี่ก็อยากจะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ๋า แม่เสงี่ยมจะ พาดูอะไรนะคะ เอามาแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแต่ว่าเราจะมาตั้งชมความงาม ความงามของฝีมือ ประโยชน์อันนี้ค่ะ ประโยชน์ก็มีทั้งได้ อ่าอุดหนุนนะคะเนาะแล้วก็ได้ความงามของการจักสานไว้ค่ะ อ่านอกบ้านไม่ไหวแล้วเนาะ อ่ามีฝีมือกันแล้วก็ทำ กองข้าวบ้างทำอ่า อะไรตะกร้ามีให้คนมีรายได้ จากที่ทำจักสานตัวนี้นะคะเราก็เลย อ่าอุดหนุนเรียกว่าอุดหนุนดีกว่าเนาะอุดหนุนว่าเอามาแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแต่ว่าเราจะมาตั้งชมความงาม ความงามของฝีมือ ประโยชน์อันนี้ดูค่ะความสวยงามนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้จาก การจักสานฝีมือของชาวบ้าน ชนบทสวยงามเลยทีเดียว เรารักษาไว้ให้คนรุ่นหลังดูให้เด็กๆรุ่นหลังดูเนาะลูกคลิปนี้ก็ขอจบไว้ตรง ที่กล่องข้าวกล่องข้าวใหญ่สวยงามนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะเรียกว่าอุดหนุนการจักสาน วิถีชีวิตของคนแก่คนเฒ่าชาวบ้านนะคะเนาะ ตัง เป็นการตะกร้าบ้าง แล้วก็ทำ หวดเนาะค่ะเนาะทำหวดนึ่งข้าวอะไร เนี่ยของจักสานก็เรียกว่าของจักมากๆเลย ถ้าเรียกว่ากล่องข้าวก็เป็นกล่องข้าวใหญ่กล่องข้าวใหญ่นะคะ กล่องข้าวใหญ่อันนี้ นะคะ แต่เป็น กระติบข้าวบิ๊กเลยค่ะเนี่ยบิ๊กเลยนะคะนี่บิ๊กเลยดูสิคะท่านผู้ชมจ๋ามีให้คนมีรายได้ จากที่ทำจักสานตัวนี้นะคะเราก็เลย อุดหนุนเรียกว่าอุดหนุนดีกว่าเนาะอุดหนุนว่าความสำคัญ ต่อผู้ผู้ที่ทำนะคะผู้ที่จักค้าคนแก่คนเฒ่า แถวบ้านชนบทนี่นะคะ คนแก่คนเฒ่านะคะจะทำ จะทำกันเพราะว่าไปทำงานหนักเอามาแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแต่ว่าเราจะมาตั้งชมความงาม ความงามของฝีมือ ประโยชน์อันนี้เอามาแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแต่ว่าเราจะมาตั้งชมความงาม ความงามของฝีมือ ประโยชน์อันนี้นะคะเรียกว่าอุดหนุนการจักสาน วิถีชีวิตของคนแก่คนเฒ่าชาวบ้านนะคะเนาะ ตัง เป็นการความสำคัญ ต่อผู้ผู้ที่ทำนะคะผู้ที่จักสานให้ทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วก็ เราก็ได้มาชมความงามแล้วก็เก็บไว้ให้ลูกหลานเราชมต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ๋า แม่เสงี่ยมจะ พาดูอะไรนะคะ เรียกว่ากล่องข้าวหรือว่ากระ กระติบข้าวนะคะ ก็ได้นะคะบ้านเราก็จะเรียกกล่องข้าวหรือกระติบข้าว ข้าวใหญ่อันนี้นะคะของกล่องข้าวใหญ่อันนี้แล้วก็ได้ประโยชน์ให้ผู้ที่ ทำผู้ที่ผู้ที่ทำจากสาคนแก่คนเฒ่า แถวบ้านชนบทนี่นะคะ คนแก่คนเฒ่านะคะจะทำ จะทำกันเพราะว่าไปทำงานหนักคลิปนี้ก็ขอจบไว้ตรง ที่กล่องข้าวกล่องข้าวใหญ่สวยงามนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมแต่ที่ให้ดูนี้ ไม่ใช่กระติบข้าวธรรมดา เราก็เรียกว่าอะไรเราได้อุดหนุน อุดหนุนที่เขาทำได้แล้วก็มีฝีมือ อ่าให้มีข้าวใหญ่อันนี้นะคะของกองข้าวใหญ่อันนี้แล้วก็ได้ประโยชน์ให้ผู้ที่ ทำผู้ที่ผู้ที่ทำจากสาร นอกบ้านไม่ไหวแล้วเนาะ มีฝีมือกันแล้วก็ทำ กองข้าวบ้างทำ อะไรตะกร้าสวยงามเลยทีเดียว เรารักษาไว้ให้คนรุ่นหลังดูให้เด็กๆรุ่นหลังดูเนาะลูกนะนะคะ แต่เป็น กระติบข้าวบิ๊กเลยค่ะเนี่ยบิ๊กเลยนะ